เพื่อนๆรู้ไหมว่าบนโลกของเรานั้นงูอนาคอนดาคือหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่น่าเกรงขามและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งงูอนาคอนดาเขียว ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นงูที่มีน้ำหนักมากและขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งงูยักษ์ชนิดนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความลึกลับของป่าดิบชื้นในทวีปอเมริกาใต้ ส่วนถิ่นกำเนิดและลักษณะเด่นของพวกมันนั้นก็คืองูอนาคอนดามักจะอาศัยอยู่หลักๆในระบบนิเวศที่เป็นน้ำตั้งแต่แม่น้ำ หนอง คลอง บึง และพื้นที่ชุ่มน้ำของลุ่มแม่น้ำอเมซอน และโอริโนโค ชื่อสกุลยูเนคทิสนั้นมาจากภาษากรีกที่แปลว่านักว่ายน้ำที่เก่งกาจ ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตของพวกมันได้อย่างชัดเจน และอนาคอนดาเขียวตัวเมียนั้นมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวผู้มาก โดยสามารถยาวได้เฉลี่ยถึง สี่จุดห้า เมตร และหนักได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ลำตัวของพวกมันมักปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีเขียวหรือเหลืองอมดำ มีลายจุดวงรีสีดำตามแนวสันหลังและด้านข้าง ซึ่งเป็นลายที่ช่วยให้พวกมันพรางตัวได้อย่างแนบเนียนกับพืชน้ำที่ขึ้นกันอย่างหนาแน่น เป็นการเตรียมพร้อมเพื่อการล่าที่สมบูรณ์แบบ และงูอนาคอนดานั้นมักจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ พวกมันเป็นผู้ล่าอันดับสูงสุดในห่วงโซ่อาหาร คอยซุ่มโจมตีเหยื่อที่เข้ามาดื่มน้ำหรือว่ายน้ำผ่าน โดยใช้ความสามารถในการเคลื่อนที่ใต้น้ำอันยอดเยี่ยม เหยื่อของอนาคอนดามีตั้งแต่สัตว์น้ำ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ เช่น คาปิบาร่า กวาง หรือแม้กระทั่งจระเข้และเสือจากัว วิธีการล่าของอนาคอนดานั้นก็คือการฉกกัดอย่างฉับพลัน แล้วใช้ลำตัวที่ใหญ่โตและแข็งแรงรัดเหยื่ออย่างแน่นหนา จนเหยื่อขาดอากาศหายใจ จากนั้นจึงค่อยๆกลืนเหยื่อลงไปทั้งตัว ด้วยกรามที่สามารถยืดหยุ่นได้ ระบบย่อยอาหารของงูชนิดนี้มีความทรงพลังอย่างยิ่ง โดยมีกรดในกระเพาะที่สามารถย่อยอาหารขนาดใหญ่ได้ ซึ่งหากเป็นมนุษย์ที่ถูกกลืนลงไปทั้งเป็นแล้วก็ ก็มีโอกาสที่จะรอดชีวิตเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ก่อนที่จะเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจและการถูกรัด ส่วนการสืบพันธุ์และดำรงเผ่าพันธุ์ของพวกมันนั้นก็เท่เก๋ไม่เหมือนงูชนิดใด เพราะอนาคอนดานั้นเป็นงูที่แตกต่างจากงูส่วนใหญ่ คือการออกลูกเป็นตัว ซึ่งหมายความว่าไข่จะฟักภายในตัวของแม่งู ซึ่งแม่งูอนาคอนดาหนึ่งตัวสามารถให้กำเนิดลูกงูตัวเล็กๆได้จำนวนมาก โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ตัวต่อครั้ง การสืบพันธุ์แบบนี้ช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้กับลูกงูในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่ถึงแม้ว่าอนาคอนดานั้นจะถูกวาดภาพให้เป็นอสูรกายในตำนาน แต่ในทางชีววิทยา พวกมันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศ ปัจจุบันงูอนาคอนดานั้นถูกจัดอยู่ในสถานะเสี่ยงคุกคามต่ำ พวกมันมีบทบาทในการควบคุมประชากรสัตว์ที่เป็นเหยื่อ ทำให้ระบบนิเวศยังคงมีความสมดุล การวิจัยและการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของอนาคอนดาในป่า ซึ่งเพิ่งเริ่มศึกษาได้อย่างจริงจังเมื่อไม่นานมานี้ ช่วยให้เราเข้าใจความมหัศจรรย์ของสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์นี้ได้ดียิ่งขึ้น นำไปสู่การวางแผนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ในลุ่มแม่น้ำอเมซอนให้ยังคงยั่งยืนอยู่ต่อไป แต่ถ้าคุณอยากจะอนุรักษ์แมวในบ้านของคุณแล้วก็เอานี่ไปใช้เลยซุปโปกาล่าขนมแมวเลียจากเนื้อปลาเลียได้เลียดี มีประโยชน์แค่บาทเดียว และหากคลิปหน้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องของตัวอะไรแล้วก็เมนไว้ด้านล่างได้เลยนะคะแอดจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนค่ะ และหากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดและความรู้รอบโลกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ